วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนะครับการชงคอลลาเจนนะครับของอามาโดเปรียบเทียบนะครับกับคอลลาเจนยี่ห้องอื่นๆครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพอเราเทชงลงไปเนี่ยปล่อยทิ้งไว้5นาทีนะครับเราดูนะครับว่าอามาโดคอลลาเจนของเราเนี่ยละลายแล้วละสายเลยนะครับ อันนี้ครับเราดูทีละแก้วนะครับแก้วแรกนี่เป็นตะกรอยเลยเช่นเดียวกับแก้วที่2องครับส่วนแก้วที่3นี่เหมือนจะละลายนะครับแก้วที่สี่ขุณดยดูแก้วเราครับใสปิ๊งเลยนะครับเราจะเอาช้อนคนทีละแก้วครับนี่นะครับแก้วอื่นะไม่ละลายเองนะครับโดยที่เราต้องเอาช้อนคนโดยเฉพาะนี่ครับแก้วที่3ดูครับดูยังเป็นเจลอยู่เลยนะครับไม่ละลายนะครับต้องคนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะส่วนแก้วสี่ออกเป็นสีขาวขุ่นไม่ใสหนอะค işte รับดูของเรานะครับเอาช้อนลงไปปุ๊บใสปิ๊งเลยนี่คือเพียวคอลลาเจนของแท้จากอาร์มัโดนะครับ ไร้สีไร้กลิ่นไม่มีน้ำตาลไม่อ้วนอเมรโคคอลลาเจนราคา8ป0าบาทเท่านั้นรับสมัครลูกค้าสต๊อกราคาพิเศสต๊อกฝั่งีิวสต๊อกฝั่งน้หนักสต๊อเดียวเ9บาพันเก้ร้บยเก้าสีบเก้าบาทสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าที่เรารัก